สวัสดีครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาทำหัวปั่นปูนนะครับที่เราจะใช้กับสว่านโรตารี่นะครับก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องมีอุปกรณ์นะครับ เราก็ต้องมี เป็นดอกสว่านหักนะครับก็เป็นของดอกสว่านหัวโรตารี่นะครับ แล้วก็เหล็กสามหุนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ เหล็กสองหุนนะ เรามาดัดเป็นรูปตัว ยู นะครับสองตัวนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปทำกันเลยดีกว่านะครับว่าขั้นตอนการทำของเรานะครับ มันเป็นอย่างไรบ้างนะแล้วก็เวลาใช้งานนะครับผมก็ได้ลองทำมาแล้วนะครับก็เอาไปใช้ ในไซต์งานนะครับก็ถือว่า ใช้งานได้ดีเยี่ยมเลยนะครับท่านผู้ชมครับก่อนอื่นนะครับท่านผู้ชมครับเราก็ต้องมาเชื่อมไอตัวเหล็กตัว ยู นะครับเหล็กสองหุนสองตัวนี้ก่อนนะครับแล้วก็เชื่อมให้เป็นรูปแบบประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเชื่อมติดกันแล้วก็เดี๋ยวจะมาทำขั้นตอนต่อไปให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับท่านผู้ชมครับเราก็จะมาเชื่อมต่อ ตัวดอกสว่านหักแล้วก็เหล็กสามหุนนะครับท่านผู้ชมครับเราก็ ต้องพยายามนะครับทำให้เขาตรงกันมากที่สุดนะครับเพื่อเวลาเราเอาไปใช้งานเขาจะได้ไม่สายนะครับจุดนี้ก็จะเป็นจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งนะท่านผู้ชมครับ หลังจากนั้นแล้วก็ควรที่จะเคาะนะครับขี้ธูปนะครับออกให้หมดก่อนแล้วก็ค่อยเชื่อมซ้ำอีกทีนะครับต่อไปนะครับเราก็จะ มาเชื่อมระหว่างจุดหัวปั่นนะครับที่เราจะใช้ปั่นปูนกันนะครับก็คือเชื่อมปลายเหล็กสามหุนนะครับใส่กับ หัวปั่นตัวนี้นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมครับถ้าหากว่าเราได้จุดที่มั่นคงแล้วนะครับเราก็ ควรที่จะเชื่อมซ้ำนะครับให้เขาแบบว่ายึดเกาะกันแข็งแรงมากที่สุดนะครับเชื่อมให้ซึมลึกมากที่สุดนะครับท่านผู้ชมครับเขาจะมีผลงานออกมาเป็นเช่นไรนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ทำไปทำมาก็ค่ำพอดีนะครับท่านผู้ชมครับ ผลงานก็จะออกมาประมาณแบบนี้นะครับส่วนด้านซ้ายมือก็เป็นตัวที่ แบบว่าซื้อมานะครับ เป็นของใช้งานนะครับ ผมก็เอามาทำให้มันใช้ได้กับสว่านโรตารี่นะครับ ส่วนในคลิปนี้นะครับ ผมก็ไม่ได้ใช้งานให้ท่านผู้ชมดูนะครับ แต่ว่า ผมว่าน่าจะโอเคแหละ เพราะว่าผมทำมาหลายอันนะครับ นี่ครับ ใช้ดีนะครับ เอาไว้ปั่นปูนนะครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้ช่อง Sun Today ด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ